สวัสดีครับเพื่อนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับที่เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของผมนะครับใน การถ่ายภาพนางแบบกับร้านแว่นตาออนไลน์ Messmer นะครับซึ่งวันนี้เราจะถ่ายกันสามแบรนด์นะฮะสามแบรนด์ก็จะมี GUCCI Fendi แล้วก็ Dior ครับ
น้องเดียช่วยเลือกเลยค่ะ
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับช่างภาพอีธาน ช่างภาพอีธานน้องชายผม
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบ white balance น้ำจิ้มเนี่ย ใช่เดี๋ยวก็ต้องจิ้ม เอียงข้าง กล้องมันดูแบบตั้งใจไหม
มุมนี้เห็นสีเหลืองชัดมาก
สุดๆ
โอ้แต่ มีสีอะไรนะแต่ว่า ขอเยอะเลยเล่นใช่ไหม อืมโอเค ถึงวืดๆอย่างนี้กัน
น้องเดียถ่ายต่อครับน้องเดียถ่ายต่อ
โอเค
วิธีการถ่ายครับโอ้โห
โอเคหนึ่งสอง เฮ้ยปัดไม่ออกครับเนี่ย nice สีได้แล้ว พี่พี่มีที่เช็ดไหมพี่ โอเค nice ก็มีนิดนึงลูกโอเค ว้าวดีอยู่ดีอยู่ โอเค nice ก็มีโอเค นะดูดิ เนี่ย
เห็นสะท้อนนิ้วมือไหมอ่ะ
โห ไม่เป็นไรพี่
สุดๆ
โอเคไม่ติดละ
น้องพาหน่อยเนี่ยนะผู้จัดการร้านเมสเมอร์
ค่ะ
พี่จะเสริมนิดนึงนะเราไม่เราไม่มีเหนียงใส่ไม่สบาย
รุ่นที่ น้องมินนี่ใส่นี่เป็นรุ่นอะไรคะ
รุ่นที่น้องมินนี่ใส่นะคะ จะเป็นทรงยอดนิยมจะเป็นทรง square ของ Fendi ค่ะ
โอ้โหภาพนี้ ดีดี
จะเป็นแนวแอบ
เดี๋ยวดู
นิน in trend in trend นิดนึงสำหรับตอนนี้
ภาพนี้ นะ
ครับ
โอ้สวยสวย อันนี้เดี๋ยวโพสแบบสบายๆเลยหนูเอาแฮนด์ขึ้นมาได้เลยนะเพราะว่าไม่ได้แบบนี่ละ สวย
ดูของน้องเดียอีก ชุดหนึ่งนะครับอ่า
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ
อ่าเดี๋ยวให้พี่พาดูหน่อย
สักครู่สักครู่สักครู่ขอแอบดูนิดนึง
ไปน้องพา
รุ่นนี้นะคะจะเป็นเอ่อ Dior รุ่น Sterre แต่ออกแนว sport sport ของแนวผู้ชาย
โห ไม่ไม่เอานาฬิกาเหรอ
ตัวขอบรอบๆนะคะของของน้องของน้องนางแบบเนี่ยก็คือจะเป็นโลโก้ของ Dior โดยรอบๆเลย
น้องเดีย มาดูช่างภาพอีธานครับ
โอเคจับได้ลูก ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ตรงคมตั้ม โอเค nice ก้มหน้านิดหนึ่งโอเค พี่จะโอเค เก็บของมุมไหนสวยเดียว โอเค ไม่ต้องเก่งมากนะโอเค relax
เอาไว้ไม่ได้อ่านดิทีนี้น้อง มินนี่นะครับก็ ใหม่คอลเลคชันหนึ่งอันนี้ของ Dior เนาะ
เดี๋ยว
อาจารย์ Dior นะ
โอเค ขอดูก็ได้นะ very good โอเค โอเค นั่นแหละสวยมาก
อ่านี่แบบ Gucci Vintage นะครับ Gucci Vintage
ใช่ใช่ มีไหมเอาเสื้อมาไหม ดีกว่าดูเข้ากว่า
ใส่ blazer แล้วดูดีขึ้นมาเลย
ใช่ใช่ดูแพงกว่า โอเคก้มหน้านิดโอเคสวย โอเค โอ้ ภาพนี้ผมว่าแม่งสุดอะที่นี้
ใส่ใส่เสื้อใส่อันนี้แล้วโอเค
พร้อมไหม พี่มันดู
ในส่วนของ น้องมินนี่นะครับ แว่นแบบ oversize หน้าตาของเขาเหมาะกับ oversize จริงๆนะครับทั้งที่ เท่าที่ดูมา สวยงาม น่ารัก
มืดเลย แป๊บนึงไม่โฟกัส
มินนี่มาดูตัวเองซะก่อนลูก
สวยแว่นพอมันโดนไฟ
อือหือ
ไม่สะท้อนด้วย มี มีนี่โอเคนี่ ก็ อันนี้เหมือนถ่ายแบบสบายสบาย
พาขาของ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 น้องเดียรุ่นนี้เป็นไง
นี้รุ่นนี้จะเป็น ของของคุณนางแบบของคุณเดียนะคะรุ่นนี้จะเป็น Fendi นะคะซึ่งสามารถใส่ได้ทั้งเป็นกันแดดก็ได้หรือว่าเป็นแบบสายตาก็ได้ ตัวนี้จะสไตล์แบบว่า เก๋ๆ
โอเค
นี่เราก็มาดูอีธานนะฮะ ช่างภาพอีธานถ่ายน้องเดีย
เข้ามาเลยโอเค ตาหยีลูกหนึ่งสอง โอเค ดูไปนิดนึง เรียงหอบได้นิด นึง นะ ต้องเลย โอเคหันกลับมาอีกนิดหนึ่งลูกโอเค
ช่วงของการ เทสแว่นนะครับว่าเหมาะกับ หน้านางแบบ ของเราอย่างไรบ้างแต่ละรุ่น ที่วันนี้เราถ่ายก็จะมี GUCCI Fendi แล้วก็ Dior นะฮะ
ตาม
แว่นไม่ต่างกันดูลูกสาวเลยนะ
ค่ะดูแลแว่นเป็นอย่างดีค่ะเราต้อง protect
ใช่ใช่ ใช่
สินค้าของเรา ให้สมกับราคาเนาะอ่า
ครับเราไม่ถูกนะ ใช่ ภาพที่กำลังถ่ายนะของมินนี่นะครับ เป็น GUCCI ทรงวินเทจ
ให้ดูไฮไลท์สักหนึ่งนะครับเพราะว่าหน้าตา
เป็นแบบเฟรมนะครับเป็นแบบเฟรมซึ่งจะต้องไปตัดแว่นเอง
อ๋อให้ฝั่งมาก โอเค nice สวยครับ เอามาด้วย โอเค
สุดๆอะ
ตาอยู่ลูกขอรูปเมื่อกี้ใหม่ ก้มหน้านิดนึงโอเคพอพี่ตัวเตี้ย
สวยอ่ะ
ต้องมีเก้าอี้ยืนนิดนึง
เก้าอี้
กด โอเค โอเคครับเชง เอาไปช่วย
ทรงไม่ได้เหลี่ยว ใช่อันนี้ทรงแบบสบายๆ
เดียใส่แว่น Dior นะครับใส่ของ Dior ถ่าย สวยแบบเลย
มองไปทางนี้นิดนึงเลย มองไปทางขวานิดขวาพี่โอเคมองไกลๆไป เก่งกันหน่อยก็ไม่ได้
อันนี้เป็นเฟรมของ GUCCI เนาะพาเนาะนี่ GUCCI
เอ่อ GUCCI ค่ะ
GUCCI นะฮะส่งเป็นเฟรม
ว่ามันจะเคย หรือเปล่า
ต้องไปตัดใส่เลนส์เองนะฮะ
นั่นเอออันนี้ไม่สะท้อนเลย มันมีเอ่อโลโก้ติดอยู่ตรงนี้นะ เช็คดูว่าชัดไหมครับ ชัดอยู่
เป็นช่างเป็นช่างไฟอะ
ลองเดินได้ไหม ดูนะครับเอาสวย อ๋อก็ก้มหน้าสะท้อนกลับเข้า โอเค ใช่ลูกหนูว่าถ่ายพวกงานแฟชั่นอะไร
อันนี้คนเยอะมาก
โอ้โห ดูดีมากเลยอ่ะ
ใช่
โอเคมันเป็นทางการมากเลย
พอถ้าชุดมันได้นะ ขอขอขึ้นตัวหน่อยหนูเอามินนี่เอามือขึ้นมานิดหนึ่งโอเคล้วงกระเป๋าก็ได้อะไรก็ได้ อ่าไม่ไม่ ติดติดกระดุมอัน โอเค โอเค ให้ดูผมตัดอันนี้ โอเค
Fendi ฮะ Fendi อีกรุ่นหนึ่ง อะไรกันเอาไป อ่ะเดียจ้า
มา แต่ขออนุญาต
นะคะ
Fendi รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Botanical นะคะ เป็นแรงบันดาลใจมาจากคอลเลกชันดอกไม้
อือหือ
สังเกตว่า
หมดแล้ว
ใช่ storytelling
ธรรมดานะ
แรงบันดาลใจมาจากดอกไม้นะคะ
อืม แป๊บนึงนะลูก ฟูโฟฟูโฟกัสแล้ว โอเคหันข้างเลยลูกโอเคก้มหน้านิดนึงโอเคสวยลูก
นี่กำลังใส่อยู่นี่เป็น GUCCI ที่ผมชอบที่สุดอันหนึ่งนะฮะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
มาดูครับ ไปทางขวานิดนึงโอเคสวยค่ะก้มลงนิดนึง โอเคอยู่มา โพสไปเรื่อยๆ โอเคอุ้ยโหดีอะ แป๊บนึง
สวยมาก
ดูนะดู
นี่ นางแบบแว่นตานะครับ เดี๋ยวนี่ Dior นะครับ Dior จะทรงวินเทจ
โอเคมันจะได้ขนาดนี้ หันกลับหาพี่นิดนึงโอเค ไหน ด้านซ้ายหน่อย
มินนี่กำลังถ่ายนี่เป็น Fendi นะครับ เป็นเฟรมที่จะต้องไปตัดแว่นเองครับ สวยงามมาก
ก้มหน้านิดหนึ่งโอเค เลิศ โอเคสวย สวย เออเออล้วงกระเป๋า ผมไม่ได้นะ ติดจอ
ต้องมีเปลี่ยนลุคด้วยเปลี่ยนลุคด้วยฮะต้องเปลี่ยนลุคด้วยเมื่อกี้ ใส่เสื้อสีชมพูเฉยๆแขนกุดไม่ดูเท่นะฮะ
เออดูเข้า
ต้องใส่เสื้อยีนเข้ามาหน่อยหนึ่ง
โอเค เออเออโอเค เออโอเค
สมราคานักเรียนอังกฤษนะเห็นอย่างเงี้ย
Nice
ดูดีกว่า
อืม
เสื้อเออ